สวยใสเฮ้ยโอ้ยเฮ้ย
เขาจะร้องเพลงชาติด้วย
สวยใส
สวยใส
ไอ้ว่าไอ้ไทยรวมกันเนื้อชาติไทย
ตัวอะไรหวานๆตัวอะไรคะ ไม่รู้เลยเหรอ อ๋อกบเหรอ
ประเทศไทย
มีโคล่า มีโคอาล่า มีโคอาล่าลูก
ปิดร้องดิ
เออประเทศไทยอะไรลูก
กินปลาร้าไม่เหมือนไง
เอามาลงประเทศไทยดิ
ประเทศไทยรวมเอ้ยประเทศไทยกินปลาร้าไม่เป็นหรือไง
เขาถามอาม่าอาม่าร้องเพลงชาติดิ
ประเทศไทยรวมแต่เนื้อชาติไทยไทยที่สงบกันเลย
เห็นไหมอาม่าร้องไม่ได้อาม่าชื่อคนไทย
ประเทศไทยรวมเรือชาติไทย
เป็นประชารัฐ
ประเทศไทยเป็นตัว
อยู่
งงไว้
ได้ทั้งมวล
แต่ได้วัน รักสมา ไทยรักสงบ
แต่ที่รักไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคำพี แต่ละเรือชูชาติชาติวี เขารอประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย
โอ้เก่ง
เย้